อ้าว สามสิบสี่จุดเก้า ล้างมือล้างมือ
อ๋ออย่างนี้อย่างนี้ต้องบอกว่าแถวอย่างเงี้ย
อ้าว
เปียกมีอายุมั่นขวัญยืนนะขอให้ยืนยาวเป็นร้อยปีเลย
อืมครับผม
และเป็นเหมือน
ใหญ่ยาว
แล้วก็ขอให้เป็นที่พึ่งของชุมชน
สิบสอง
สิบสองต่อไป แล้วก็ขอให้เป็นร่มโพล่มไทรให้กับลูกไปนานๆนะ
ครับ
ลูกหลานเหลนจะได้อาศัยพี่เปียก
ครับ ครับผมเอามา
นะ
อืม อ่ะไป นี่ลูกสาวเขาฝากนะ
ครับครับครับ
นี่สามสิบเก้าสามสิบหกมันจะลงเรื่อยสามสิบหกจุดหกจุดทางช้างอย่าเพิ่งไป วางลงก่อนมันหนัก อ้าว
เอาเอาเนาะ
จะ ไปอย่าง
โอ
อ้าว
้เดี๋ยวเดี๋ยวนะใจเย็นนะ
อ้าว
เดี๋ยวนะเดี๋ยว
ช่วยผมถือดิรับตูดรับตูดรับตูดรับ
เนี่ยเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวสองสาม
อ่า
หนึ่งสองสาม
อันนี้ลูกสาวเขาฝากมาให้มันแก่แต่ว่า
เดี๋ยวนะ
ไอ้พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ให้เขาเข้ามาดู
พม
อืม
พม
กาชาตินี่
ครับผม
ให้เขาเข้ามาดูเขาเข้ามาดู
สองสาม
อืม
หนึ่งสอง
อาถ่ายทีละลูกกันละลูกกัน
อ่ะ
ให้พรผมด้วยวันเกิดผม
เดี๋ยวเดี๋ยว หนึ่ง
เอา
เอาหนึ่ง
ช้านะครับ
สอง หากันไว้นะ เดี๋ยวไว้ไอ้เจ๊ไอ้เจ๊
ให้ร่ำให้รวยกัน
อ่าโอเคครับดีครับดีก่อน
อ่าเนี่ยด้วยกันอ่ะ
นี่ลูกสาวฝากมาให้คนอยู่กรุงเทพ
ยกยก เปียกขันหน้า
อ่าเหมียวมาเหมียวเข้ามาเข้ามา